ไปดูประเด็นร้อนของรัฐบาลอย่างการแต่งตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะซึ่งตอนนี้มีกระแสคัดค้านคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง ซึ่งเป็นรายชื่อที่กระทรวงการคลังเสนอไปว่าอาจจะเข้าข่ายแทรกแซงแบงก์ชาติ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าจับตาทีเดียวนะครับ ติดตามเนชั่นทันข่าวเย็นช่วงหน้าครับ
บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ เสนอขายหุ้นกู้อายุ สี่ ปี สี่ เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และอายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้ที่ระดับ A ลบ แนวโน้ม Stable โดยบริษัท Twist Rating จำกัด ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอ คำเตือน การลงทุนในหุ้นกู้มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้ เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ครั้งแรกในประเทศไทย Thailand Drone Exhibition and Symposium สองพันยี่สิบสี่ ภายในงานได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านการบินโดรนในประเทศไทย และจากหลาย ๆ ประเทศ ให้ผู้เข้างานได้พัฒนาทักษะทางเทคโนโลยี แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ พบกับผู้ประกอบการโดรนกว่า เจ็ดสิบ บริษัทจากทั่วโลก อาทิผู้ออกแบบผลิตนำเข้า และจัดจำหน่ายโดรน ผู้ให้บริการบำรุงรักษา และซ่อมแซมสถาบันฝึกอบรมและทดสอบ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ รวมไปถึงสมาคม และหน่วยงานภาครัฐที่กำกับ และดูแลการบินโดรน ยังมีการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทิศทางและแนวโน้มการใช้งานโดรน รวมถึงเทคโนโลยีในอนาคตกฎระเบียบ การใช้งานเชิงพาณิชย์ ชมการสาธิตการบินโดรนขนาดใหญ่และทันสมัย พร้อมสัมผัสความตื่นเต้นกับการแข่งบังคับโดรน ผ่านอุปสรรคต่างๆ พลาดไม่ได้ การแสดงโดรนแปรอักษร ร่วมสร้างเครือข่าย Business Matching เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้ ณ ห้องเพนนารีฮอลล์ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า สิบ ปี